สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปนะคะ คุณกับเขาชาวธาตุลมนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวธาตุลมก็คือผู้ที่เกิดมิถุนตุลกุมนะคะ คุณสามารถดูได้นะคะ โอเค มาอัปเดตพลังงานกันเลยว่าคุณกับเขามีอะไรกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ดูแล้วน่าจะมีความขัดแย้งระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้นเนาะหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นปัญหา ความขัดแย้งระหว่างคุณกับเขาเอง หรือว่าเป็นปัญหาอุปสรรคทาง ครอบครัวของเขาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าญาติพี่น้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของเขาอะไรอย่างเงี้ยที่เข้ามามีบทบาทนะคะทำให้คุณกับเขาเกิดอาการขัดแย้งนะคะ ทะเลาะกันก็เป็นไปได้เนาะหรือว่าคุณกับเขานั่นแหละขัดแย้งกันเองคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แต่ก็อาจจะมีเนี่ยแหละเรื่องคนนอกเข้ามาเป็นประเด็นนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกอึดอัดความคิดของคุณนะคะ คุณ มืดแปดด้าน เพราะคุณรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะ อุปสรรคในที่นี้ของคุณอาจจะเป็นในอย่างที่บอก พ่อแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งญาติพี่น้องหรือว่าขัดแย้งกันเอง หรือว่าจะเป็นเรื่องระยะทางก็ได้ค่ะ เพราะว่ามี The Star เนาะอาจจะเป็นคนไกลนะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ คนละจังหวัดคนละภาค หรือต่างประเทศไปเลยก็ได้ค่ะ อยู่ไกลกันเป็นไปได้ ก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะ ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันน่ะ มีความพลัดพรากออกจากกันนะคะห้าถ้วยห้าเหรียญคือห้าถ้วยเป็นพลังงานที่แบบอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะนะตอนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ คุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มีความคิดถึงกันอยู่นะคะ เพราะว่าคุณน่ะมีความเป็นคู่กันนะ Knight of Pentacles กับ King of Pentacles อ๋อ sorry ค่ะ โทษที <laughs> ไม่ใช่ Knight of Pentacles ก็คืออัศวินถือเหรียญเขาของคุณน่ะอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ King of Pentacles ก็เป็นราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญกับอัศวินถือเหรียญ มีความบ่งบอกของความเป็นชาวธาตุดิน ความนิ่ง ความไม่แอคทีฟ ความไม่แสดงออก ไม่สนใจกับปัญหาอะไรค่อนข้างสูงนะคะ และคุณเองอ่ะก็มีพลังงานของความนิ่งเหมือนกันนะคะ เพราะคุณไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงไง ตอนนี้คุณเป็นแปดดาบ คุณมีความเครียด เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่คุย เขาก็ไม่คุยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเค และพยายามหันมาอยู่กับตัวเอง เดินถอยออกมาหรือว่าถอยออกมาอยู่ในที่ของคุณก็เป็นไปได้นะคะ คือคุณน่ะ กับเขาอ่ะอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะคะ มีสี่ไม้เท้าเนาะ อาจจะอยู่ด้วยกันแล้วมาก่อนนะคะ หรือว่าเอ่อเคยคิดว่า คุณกับเขาอยากจะแบบว่าสร้างสัมพันธ์กันให้มั่นคงอุดมสมบูรณ์ เป็นครอบเป็นครัวกันก็ได้ก่อนหน้านี้นะคะ อืม แต่ว่าณตอนนี้น่าจะเป็นพลังงานของการที่แยกจากกันมากกว่า อาจจะแบบว่าแยกจากกัน คนละที่อ่ะคืออยู่กันคนละบ้านก็ได้ค่ะนะตอนนี้เนาะคือไม่ค่อยได้เจอกันอ่ะอืมเพราะว่าด้วยปัญหาและอุปสรรคและเขาของคุณก็มีความนิ่งด้วยความที่ เอ่อไม่ค่อยแสดงออกทางความรู้สึกอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเลยก็ได้นะคะก็เลยเหมือนกับว่าทำให้คุณก็ยิ่งแบบดูเขาไม่ออกเข้าไปใหญ่นะคะแต่ว่าถามว่า เขามี passion กับคุณไหมมีมีความรักมีความผูกพันมีความ คือมีความรู้สึกที่รักคุณอ่ะคุณเองก็มี passion กับเขาค่ะกับคนของคุณนะเออแต่ว่านะตอนนี้มันเกิดแบบอุปสรรคอย่างนี้ขึ้นนะคะไพ่ก็อยากแนะนำว่าให้คุณอยู่นิ่งๆก่อนนะคะเพราะมันมี The Star The Star ก็คือเป็นความหวังครั้งใหม่เป็นความหวังเป็นพลังใจให้คุณมีกำลังใจอยู่เสมออะว่าถึงจะมีปัญหาอะไรนะตอนนี้จะอยู่ใกล้กันแล้วยิ่งมีปัญหาเข้ามาเกี่ยวข้องอีกก็อย่าแบบ ท้อใจไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการเริ่มต้นนะคะอะไรใหม่ๆไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะคุณอาจจะได้แบบ ได้กลับมาอยู่ด้วยกันน่ะก็เป็นไปได้นะคะไพ่ The Star เนาะเป็นแนวโน้มเป็นพลังงานที่ดีนะคะคือจริงๆแล้วอ่ะณตรงนี้มันอาจจะเป็นแค่อุปสรรค จากเรื่องภายนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกคุณเลยก็ได้แต่ว่ามันเป็นประเด็นที่ทำให้คุณทั้งคู่ทะเลาะกันได้นะคะและคุณทั้งคู่ก็ อาจจะแบบมีความขัดแย้งเอาชนะซึ่งกันและกันไม่ฟังกันด้วยเป็นห้าดาบเนี่ยมันไม่ฟังกันนะคะคือเหมือนแบบพูดกันก็จะเอาชนะกันนะคะคือแบบฉันก็ไม่ยอมเธอก็ไม่ยอมอะไรแบบเนี้ยเออแล้วเป็นความนิ่งนะคะของเขาที่ไม่ take action คุณก็อาจจะไม่ take action เหมือนกันนะคะเออแต่ตอนนี้คุณเองอาจจะแบบอ่าไม่ take action คุณก็ คุณก็กลับมาอยู่ในที่ของคุณดีกว่าอะไรประมาณนี้แล้วคุณก็เอ่อ รอฟังข่าวดีกว่านะคะถ้าพูดถึงพลังงานสองไม้เท้าสองไม้เท้าก็เหมือนกับการ มี plan หรือว่ารอดูข่าว ฟังข่าวจากเขาแล้วกันว่ารอข่าวอะว่าจะมีส่งสัญญาณอะไรมาบ้างนะคะเขาจะจะคุยจะเคลียร์อะไรกันไหมหรือว่าจะทำให้ปัญหามันดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณกำลังแบบรอคอยนะอย่างกังวลใจด้วยเพราะมี The High Priestess มานะคะคุณยังคงแบบ เอ่อ วิตกอะกังวลกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะอย่าอย่าวิตกนะคะจริงๆแล้วปัญหาของคุณไม่น่าจะมีอะไรนอกจากว่าการที่คุณแบบ โมโหโกรธาใส่กันเวลาที่คุยกันแค่นั้นเองนะคะอาจจะใช้อารมณ์มากไปหน่อยก็เป็นไปได้เลยทำให้คุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะคะเอ่อไพ่บอกว่าให้คุณพยายาม balance นะคะให้สมดุลให้ดีสองเหรียญคือ ตอนนี้คุณคุณอาจจะมีความรู้สึกเครียดนะคะหาทางออกไม่ได้หรือว่าไม่รู้ว่าคุณจะคุยยังไงกับเขาดีนะคะไพ่ก็เป็นพลังงานเหมือนกับว่า เดี๋ยวคุณนะก็จะค่อยๆแก้ปัญหาได้นะคะขอเพียงแต่ว่าให้คุณมี ความหวังและกำลังใจอยู่ในใจอะว่ายังไงทุกอย่างมันมีทางออกนะคะ The Strength นะ แปลว่าคุณก็จะแก้ปัญหานี้ได้ คุณสามารถเอาอยู่อะจริงๆแล้ว ถ้าคุณแบบหันหน้ามาคุยกันนะคะ พยายาม balance นะคะ คือเอาใจเขามาใส่ใจเราอะคือฟังคู่ของคุณให้มากนะคะ แล้วก็พยายามรับฟังอะซึ่งกันและกันอะทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี คือจริงๆแล้ว The Strength มันเป็นไพ่พลังงานความแข็งๆเหมือนกันนะคะ คุณเองก็อาจจะเป็นคนที่แข็งอะคือเหมือนกับ เออเขาเรียกอะไรนะคะไม่ compromise อะคือเหมือนกับว่าเราอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ เราก็ต้องโอนอ่อนผ่อนตามกันนิดนึง แต่คุณอาจจะเป็นคนที่แข็งๆก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมช่วงนี้เนาะ ไม่ค่อยจะแบบว่ายอมเขาอะเออ คุณก็รู้สึกว่าคุณก็สามารถที่จะอยู่ได้ คือถ้า มีปัญหามากนัก แล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง คุณก็ไม่ง้อ เขาก็ไม่ง้อ อ่ะ ไม่มีใครง้อ มันก็จะแบบว่าไม่ balance นึกออกไหมคะ อืม คุณแบบจริงๆแล้วอ่ะต้องหันมานะคะ แบบเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน จริงๆไพ่ The Empress มันบอกว่าให้หันมาเอาอกเอาใจ นะคะ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันกับคนของคุณบ้างนะคะ เป็นพลังงานแบบนั้นก็ได้ถ้าเรามีปัญหากันอยู่นะคะ พยายามแบบ เอ่อก้าวผ่านปัญหาไปให้ได้ด้วยกันนะ The Chariot มันเหมือนกับ สื่อถึงความมุ่งมั่นก็ได้ค่ะ ความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ความรักอ่ะมันไปในทิศทางที่ดีนะคะ จริงๆเขาก็มีความมุ่งมั่นนะที่ ที่จะอยู่กับคุณอย่างแบบสงบอบอุ่นนะ เป็นครอบเป็นครัวนะคะ ที่เป็นสี่ไม้เท้าเนี่ย คือแต่ว่ามันแค่เหมือนกับว่าเอาชนะกันแค่นั้นเองนะ มองแล้วอ่ะคู่ของคุณน่ะนะคะ เอาชนะกันแล้วแบบไม่ยอมกันนะคะ จะขัดแย้งกันอยู่เสมอนะคะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ เอาใจใส่กันนิดนึงค่ะ คุณอาจจะแบบว่าง้อก่อนก็ได้ คุยก่อนแบบค่อยๆรับฟังปัญหานะคะ มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ The Devil เป็นพลังงานถึงความโมโหก็ได้คุยกันแล้วก็โมโหอ่ะ โมโหแล้วก็เกิดอาการแบบโอ๊ยไม่คุยละ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ไม่เอานะคะ คือแบบว่า ถ้าคุณคุยกันเป็นคู่รักแล้วถึงขั้นอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ หรือว่าเป็นแฟนกันมาแล้วในระยะหนึ่งถ้าอะไรที่แบบประนีประนอมได้ก็โอนอ่อนผ่อนตามกันหน่อยนะคะ อืม มาดู ไพ่ Romance Angel บอกว่าอะไร flirt <laughs> เห็นไหมคะ ให้ flirt กันหน่อยแบบสวีทหวานกันนิดนึงนะคะ คุณต้องมีความโรแมนติกให้กันและกันนะคะ เหมือนช่วงที่รู้จักกันใหม่ๆเนาะ อย่าแบบว่าเอาอารมณ์มาทำให้ความรักของคุณมันจืดชืดลงไปนะคะ Codependency หมายความว่าอย่ายึดติดกันแบบกับอะไร แบบ pattern เดิมๆก็ได้ค่ะ คือบางทีคุณไปยึดติดหรือ pattern เดิมๆอ่ะหมายความว่ารูปแบบเดิมๆที่คุณแบบรู้สึกว่าฉันจะเป็นอย่างเงี้ย ฉันไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามหรอก ฉันก็แบบมีอีโก้ของฉันอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ คือให้ ให้แบบ ฟังเขาฟังเราอะค่ะ คือให้และรับเท่าๆกันนะคะ เนี่ย calling in your soulmate จริงๆ คุณกับเขาน่าจะมีความเป็นคู่กันได้นะคะ คือ คือจริงๆ มีความผูกพันซึ่งกันและกัน The Star ก็เป็นไพ่ที่บอกว่าจริงๆ แล้วเป็นความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่ดีนะคะ อืม เนี่ย compromise เห็นไหมคะ Archangel ก็บอกว่า compromise ให้คุณ ประนีประนอมกันหน่อย อย่าแบบ หันหลังให้กัน อย่าใช้อารมณ์นะคะ ค่อยๆพูด ค่อยๆจา ไพ่ค่อนข้างสอดคล้องนะคะ เนี่ย reawaken ก็คือหมายถึงให้ปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ปลุกอะไรล่ะ ปลุกความรู้สึกของคุณทั้งคู่ออกมา <laughs> คือให้ปลุกความหวานนะคะ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไป flirt กัน หาเวลาไปอยู่ด้วยกัน ย้ายที่ย้ายทางบ้างนะคะ เพื่อที่จะสร้างความโรแมนติกหวานแหววมุ้งมิ้งกันอีกนะคะ จะได้ไม่จืดชืดนะคะ บางทีอ่ะแค่ชวนกันไปแบบที่ ร้านกาแฟหรือไปกินอาหารดินเนอร์อะไรด้วยกันก็ได้ หรือว่าอาจจะ เอ่อชวนกันไปทำบุญก็ได้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือแค่เปลี่ยนสถานที่อ่ะ บางทีอ่ะโกรธกันอยู่อ่ะ เราก็อาจจะกลับมาคุยกันถึง topic อื่น หัวข้ออื่น แล้วก็ลืมเรื่องโกรธกันไปเลยก็ได้นะคะ ให้ปลุก ปลุก ปลุกความรู้สึกหวานๆขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวธาตุลมค่ะ เห็นไหมเนี่ย Hand of Cards Love Oracle Card บอกว่า take a chance ลองเสี่ยงดูสิ คุณลองอีกครั้งหนึ่งสิ ทำไมล่ะ ก็ในเมื่อคุณน่ะ อยู่ด้วยกันแล้ว หรือว่าคุณน่ะรักกันแล้วนะคะ เป็นคู่กันแล้ว คือถ้ายังรักกันก็อย่าหันหลังให้แก่กันเลย คือแบบว่าให้โอกาสซึ่งกันและกันอีก หันมาอกเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันอีก เหมือนอย่างที่คุณเคยทำช่วงที่คบกันใหม่ๆ ไพ่อยากจะบอกว่าอย่างนี้นะคะ โอเค ผู้อ่านนะ เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุลมมากเลย ให้คุณและเขานะ ปรับความเข้าใจกันนะคะ อย่าโกรธอย่าทะเลาะกันนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่ดีนะ ไม่อยากให้แบบว่า โกรธกันนานเกินไป หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องที่ไม่ มัน มัน มันมาจากสิ่งอื่นน่ะ ที่ไม่ได้มาจากคุณและเขาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ โอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้พลังงานนะคะ ขอให้เปิดใจรับ เพราะกว้างมากๆ ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะตรงกับบางท่าน และอาจจะไม่ตรงกับบางท่าน ถ้าทุกคนอยากจะแบบว่าเจาะลึกส่วนตัวนะคะ ผู้อ่านอยากจะให้ดูเป็นรายบุคคลมากกว่านะคะ เพราะว่ายังไง เอ่อ พลังงานแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ผู้อ่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ผู้อ่านฝากด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ